จริงๆครับ อันนี้จะบอกนะลูกค้าสั่งไว้ โอ้โหเห็นไหมครับ
เลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึง
<laughs> จะเก็บลิขสิทธิ์เพราะลูกค้าโทรสั่งได้นะครับ เบอร์นี้นะครับหรือว่ามาซื้อหน้าตลาดก็มีแบบย่างก็มีเอาไปลาบไปต้มนะครับได้ทุกอย่างสั่งแม่ค้าได้สวัสดีครับพงลูกชิ้นปลา Pong Channel สวัสดี FC ที่น่ารักทุกคนนะครับ วันนี้ผมก็จะพาไปเดินดู กับข้าวของกินในตลาดครบวงจรเราเหมือนเดิมครับไปดูว่าวันนี้มีอะไรมาขายกันบ้างนะครับ ร้านผมก็จะเป็นร้านลุงนวล กล้วยสวนนะครับ ก็จะมีของสวนเห็นไหมครับมาจากสวนเพิ่งมาถึงครับลุงนวลเพิ่งมาถึง
เอามะเขือพวงกับตัวลงไม่เอา
เห็นไหมครับ
มีอยู่หน่อยเดียว
มาจากคลองเก้าครับคลองเก้าของสวนกล้วยนะครับ มะพร้าวนะครับ หัวปีก็มีครับเห็นไหมป้าเพิ่งจะมาถึง สวัสดีครับ เพิ่งมา นี่ก็จะเป็นร้านยายขายดีนะครับเป็นไข่เค็มไข่เยี่ยวม้าไข่เป็ดไข่ไก่ตั้งแต่เบอร์0จนถึงเบอร์5เลยครับอ๋อไม่ใช่เบอร์5เบอร์4ครับเบอร์5ไม่มี เบอร์5เป็นพัดลมไม่เนี่ยอ่านอันนี้เป็นเบอร์5ไง <laughs> สวัสดีครับยายสวัสดีครับ
มาซื้อไข่ได้นะคะ มาเปิดยันถึง3 ทุ่มค่ะมาซื้อได้เลย
3 ทุ่มนะครับร้านยายเปิดถึง3 ทุ่มนะครับตั้งแต่2 โมงเช้าโมงครึ่งครับมาเลยร้านยายขายดีของชำมีเยอะแยะมากมายไข่เป็ดไข่ไก่นะครับพริกแห้งพริกสดไม่มีมีแต่พริกแห้งกระเทียม หอม ขนมจีน ข้างหลังก็จะเป็นป้าหนูเหมือนเดิม ป้าหนูข้าวต้มใบเตย5 บาท 10 บาทยำปลาดุกฟู ถุงใหญ่ๆชุดใหญ่
เหมือนเดิมจ้า
ๆมาครับ
อร่อยเหมือนเดิม
เหมือนเดิมเนี่ยปลาทูเค็ม ยำไข่เค็มก็มีเนี่ยยำอะไรนะป้าหนูกำลังยำไชโป๊นะครับ
อันนี้ยำไชโป๊ ไชโป๊หวานยำ
ยำไชโป๊หวานนะครับมาได้เลยครับป้าหนู บ่าย2 โมงก็มาถึงได้แล้ว ลูกค้าสวัสดีครับป้าแจ๋ว
สวัสดีค่ะ
ป้าแจ๋วจะหลับแล้วนะครับ
อ้าว
<laughs> ป้าแจ๋วรอลูกค้าเต้าถึงน้ำลำไยครับ
น้ำลำไยเหมือนเดิมจ้า
ป้าแจ๋วขายดีจะหลับแล้วครับ
ค่ะเปิดร้านแล้วค่ะ
มีเฉาก๊วยน้ำเชื่อมนะครับเฉาก๊วย น้ำเชื่อม
ค่ะ
ถั่วต้มก็มีครับ ถั่วต้มเล็กเส้นต้มใหญ่ครับถั่วเกษตร แล้วก็เต้าถึงน้ำลำไยเห็นไหมครับเครื่องเลือกได้นะครับลูกค้าเลือกได้เครื่องจะเอาแบบกินแบบใส่แก้วก็มีหรือว่าจะไปกินที่บ้านก็มี แล้วก็มีข้าวเกรียบปลากุ้งนะครับจากปัตตานีถุงละ20 3 ถุง50 บาทครับ ร้านป้าแจ๋ว มาเลยครับเต้าถึงน้ำลำไย นี่ร้านยาย มีเปิดตั้งแต่ 2 โมงครึ่งจนถึง2 ทุ่ม 3 ทุ่มครับ ฝั่งนี้ก็จะเป็น น้องใบเฟิร์น แซบนัวอาหารอีสานสวัสดีครับคุณน้องใบเฟิร์น วันนี้มีลาบ หมูนะครับ ลาบเป็ดนะครับ ลาบปลาดุกแล้วก็มีไก่อะไรนะ ลาบไก่หรือยำไก่แซบนะครับนี่มาได้เลยครับร้านน้องใบเฟิร์น3 โมงเย็น ก็มาได้อร่อยครับทำขึ้นตรงข้ามก็จะเป็นพี่เจี๊ยบข้าวสารนะครับ มีหลายข้าวนะครับ ลูกค้ามาเลือกได้เลยครับ ตลาดเรามีครบนะครับเหมือนชื่อตลาดครบวงจรครับตรงนี้ก็จะเป็นร้านของชำ น้ำเย็นๆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อันนี้พี่ชัดชัย
ข้าวสวยครับ
ข้าวนึ่ง อบไอน้ำข้าวสวยครับเปิดทุกวันตอนเช้า6 โมงเช้า6 โมงเช้าหน้าเซเว่นจนถึง
4 โมงครับ
4 โมงนะครับ4 โมงเช้าไม่ใช่4 โมงเย็น นี่ อบไอน้ำ10มี2ถ้วย7 บาท3ถ้วย10 บาทนะครับมีข้าวไรซ์เบอร์รี่ด้วยนะครับ ข้าวเหนียวก็มีนะครับ ในตลาด
ตลาดครับ
ครับ
ตลาดอะไรนะครบวงจร
ใช่ตลาดครบวงจร อันนี้ก็เป็นโรตีคุณหนูนะครับ หวานหอมกรอบอร่อยอร่อยจริงๆครับ อันนี้จะบอกนะลูกค้าสั่งไว้ โอ้โหเห็นไหมครับ อร่อยนะครับเปิดตั้งแต่บ่าย 2 โมงครึ่ง นะครับจนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับลูกค้าต้องรีบๆมาสั่งไว้นะครับ
ช้าหมดอดนะคะ
ช้าหมดอดแล้วก็ต้องรอคิวด้วยนะครับ อร่อยอร่อยครับมาอุดหนุนได้ตรงซอยหน้าตลาดครับซอยที่1ตรงนี้ก็ป้าแหม่ม หมูปิ้งนมสดไปไหนเราก็ไม่รู้ แล้วก็ ทอดมันปลากายครับ ตรงข้ามก็เป็นพี่ยันครับผลไม้ วันนี้มีส้มนะครับ มีส้ม เขียวหวานส้มเขียวหวานส้มโชกุนแล้วก็มะม่วงนะครับแล้วก็ มะม่วงเขียวเสวยครับโลละ100 บาทนะครับตลาดครบวงจร ตรงนี้ก็จะเป็น นี่เครื่องแกงใต้เพิ่งมา สวัสดีครับ เพิ่งมาจัดร้านวันนี้อากาศดีก็เลยมาช้าๆหน่อย เดินตรงมาตรงนี้ก็จะเป็นป้ามน <laughs> ป้ามนฝนตกว้าวลำบากกว่าเพื่อนอีกเอาซื้อได้เลยครับ
ธรรมดาเรื่องลำบากนี่ชินแล้ว
แดดก็ต้องร่มอันนี้
ไม่กลัวแดด แดดไม่กลัวกลัวฝน
<laughs> ฝนมาแล้วป้ามนเหมือนเดิมครับโอ้ป้ายสวยมากเลยครับนี่
ค่ะ
25 บาทนะครับ พิเศษ35นะครับมีอะไรบ้างนะครับของป้ามนก็จะมีบะหมี่นะครับบะหมี่หยกบะหมี่เหลืองข้าวมันไก่ต้มไก่ทอดนะครับ แล้วก็ข้าวพิเศษสั่งป้าเขาได้นะครับเห็นไหม
เดี๋ยวนี้เพิ่มเติมมีข้าวเหนียวหมูด้วยนะคะกล่องละ 20 บาท
ข้าวเหนียวหมู โอเค
บาย
ครับ
บายข้าวเหนียวหมูแต่
ข้าวเหนียวหมูโอเค 20 บาท
ยังเอาขึ้นยังขึ้นไม่ทัน
มาได้เลยมาตอนนี้ได้กินแบบ สั่งแม่ค้าได้เลย
ครับ
ถูกใจข้าวมันไก่สูตรไหหลำนะครับตอนนี้ฝนมันตกนะครับ เดี๋ยว หน้าตลาดเราตอนนี้ฝนตกนะครับ มาทางนี้ก็เป็นซอยที่2ครับ อันนี้เป็นร้านลอตเตอรี่นะครับข้างหน้าตลาด แต่เขายังทำไม่เสร็จนะครับ มาก่อน สวัสดีครับแม่ค้า ไม่ได้มาเจอกันนานนะครับเพิ่งมาเป็นคลิปแรก เห็นทำ อันนี้10 บาทคำใหญ่ๆเลย10 บาท น่ากินทุกอย่างเลยนะครับเห็นไหมเขาปั้นสด ทุกวันนะครับมาอุดหนุนได้บ่าย2 โมงจนถึง2 ทุ่มเลยนะครับมาช้าหมดนะครับ อยากกินไส้หน้าอะไรก็เลือกได้เลยหยิบได้เลยนะครับมี5 บาท10 บาทนะครับอยู่ข้างหน้าครับตลาดครบวงจร ตรงนี้ก็ขนมครก ลุงต้นป้าแดงสวัสดีครับ
สวัสดีครับเพิ่งจะมาตั้งร้านครับ
นี่กำลังจัดร้านเพิ่งมา นะ
ตั้งร้านครับผม
มาอุดหนุนกันได้ครับขนมมาแล้วสวัสดีครับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลยสวัสดีครับ มีอะไรบ้างครับวันนี้
ค่ะวันนี้มีกล้วยฉาบนะคะกล้วยฉาบมีบาร์บีคิวมีเบรกแตกค่ะชีสรสธรรมชาตินะคะแล้วก็มีขนมเปี๊ยะนะคะมีถั่วไข่เค็มถั่วฟักไข่สามไส้รวมถั่วอย่างเดียวแล้วก็กลีบลำดวนค่ะอันนี้ 353อย่างร้อยนะคะ
ครับ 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 โอเคมา
แล้วก็มีเค้กกล้วยหอมค่ะ20 บาททำใหม่ๆค่ะ
ครับ โอเคมาอุดหนุนป้าได้นะครับ
ค่ะอันนี้มีเสริมนิดนึงค่ะน้ำหอมติดรถยนต์นะคะ 39 2อัน70นะคะ
นี่ มี เติม โอเค โอเคมาอุดหนุนคุณป้าได้ครับ
กันได้นะคะ
ตรงข้ามก็จะเป็น ไก่ทอดปักใต้นะครับกำลังจะทอดนะครับ วันนี้มาเร็วหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นหมูสเต๊ะนะครับคุณอ้อนนะครับกำลังย่างร้อนๆเลย วันนี้มาเร็วหน่อย นะครับ ก็เป็นชุดละ นะครับชุดใหญ่100นะครับ22ไม้ชุดเล็ก10ไม้50นะครับ มาได้เลยครับอุดหนุนกันได้ข้างหลังก็จะเป็นหอยแมงภู่คุณแม่ครับ สวัสดีครับ นี่หอยแมงภู่ หอยแมงภู่ตัวใหญ่ๆนะครับใหญ่ไม่ใหญ่ดูแม่ค้ายืนก็ได้ <laughs> เนี่ยมาอุดหนุนได้ครับอร่อยตรงนี้ก็เป็นร้านยายนะครับร้านยายคุณแม่พี่ใหม่ครับ ปลานิลทอดกรอบๆนะครับ จะเอากรอบเอาแบบยังไงบอกแม่ค้าได้ เปิดขายทุกวันน้ำพริกก็มีครับ นี่ไก่ตุ๋นฟักมะนาวดองนะครับ เดี๋ยวไปทางนี้ก่อน เราอยู่ข้างหน้าดีกว่า มาร้านน้องแฮม น้องแฮมน้องแฮมอาหารเหนือ
แน่นเลยของเพียบเลย
สวัสดีครับของเพียบเลยวันนี้ อัดมาเต็มที่เลย เจ้าเดียวในตลาดเลยครับอาหารเหนือ น่ากินทุกอย่างเลยนะครับ ไส้อั่ว พร้อมบริการลูกค้า ตรงนี้ก็ร้านต้มยำทำเงินทำเพลงไปด้วยกลางคืน น้ำข้นน้ำใสรวมมิตรทะเลปลา โอเคครับ สวัสดีครับคุณแม่
สวัสดีค่ะคุณลูก
ตอนนี้ลูกค้ากำลังมาครับ ลูกค้าเลือกได้นะครับ
นะคะ
จะเอารวมมิตรทั้งร้านก็ได้ครับ เอาหม้อใหญ่เลยรวมมิตร
อย่าง
ทีเดียวเลย
ละชิ้นเนี่ยใช่ไหม
ใช่ มีแบบต้มแห้งมีไหมครับ ต้มไม่เอาน้ำ แม่ค้าบอก
ตัดได้ใช่ไหม
มีทุกอย่าง
ต้องเอาไปตัดไหมต้องไปตัดไหมวิดีโอเนี่ย
ไม่ตัดครับ
ไม่ตัดจะได้ เลี่ยงลิขสิทธิ์นิดนึง
<laughs> จะเก็บลิขสิทธิ์พ่อค้าแล้ว
ใช่
โอเคมีหลายอย่างครับทะเล
ต้มยำให้พ่ออยู่ตรงตลาด
ต้มอันนี้คือต้มแบบ
เออใช่
สดๆเลยนะครับ ลูกค้าสั่งได้จะเอารสชาติแบบไหน ข้างหลัง ก็จะเป็น ผลไม้สดนะครับคุณป้าสาครผลไม้สดตามฤดูกาลลูกของกำลังมาลงเลยครับ สวัสดีครับ วันนี้โอ้พุทรา น่ากินมากแล้วก็ส้มสวัสดีครับ
มาเลยลูกป้ากำลังลงของ
กำลังลงของนะครับ
เดี๋ยวรอสักครู่
นะลูกค้ามาได้เลยตอนนี้ก็ทัน ข้างหลังก็จะสวัสดีครับ
หมดแล้วหมดเลยนะ
หมดแล้วหมดเลย
ลูกค้าหมดก่อนครับ
โอเคลูกค้าหมดก่อนตอนนี้วันนี้ไม่หมดครับลูกค้ามาเรื่อยๆ <laughs> วันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับต้มยำนะครับ
ต้มยำ
ยำขาหมูแกงเขียวหวาน
เขียวหวานไก่
เรานี่เกาเหลาไก่มะระด้วยนะ
เกาเหลาไก่มะระ หม้อใหญ่ๆ โอ้วันนี้ก็ แตง
ผัดแตงครับ
ผัดแตงนี่เกาเหลาหม้อใหญ่ๆเลย ลูกค้ารีบๆมาร้านพี่เขาหมดเร็วมากเพราะว่าอร่อยมากครับ ก็มีกุ้งอบวุ้นเส้นครับ แล้วก็มีผัดหอยลายโอ้หอยลายตัวใหญ่มากไม่ได้เดินมาไม่นั้นมากินผัดหอยลายแล้วเนี่ย ผัดหอยลายตัวใหญ่มากแล้วก็
หมดแล้วหมดเลยนะลูกค้าหมด
<laughs> ปลาดุกกรอบนะครับพริกแกงปลาดุกกรอบแล้วก็นี่ครับยำแหนมร้านพี่นางยำแหนมนี่แหละครับยำลูกค้าสั่งได้เลยครับ ไปข้างหน้าครับ ไปข้างหน้ากันดีกว่าวันนี้พี่น้ำค้างหยุดนะครับขนมไทย ตรงนี้ก็จะเป็นสลัดผัก และสลัดโหลสวัสดีครับแม่ค้าสวัสดีครับพ่อค้า ทำให้ใหม่ๆ โอ้ข้าวโพดก็มีครับคลุกเนยหอมมากเลย อันนี้ลูกค้าสั่งได้นะครับ นี่เป็นสลัดมีหลาย ไส้ แค่35 บาทเองนะครับแล้วก็มี อันนี้เป็นเมี่ยงปลาทูนะครับเมี่ยงปลาทูแล้วก็เป็นสลัดอันนี้สลัดรวมใช่ไหมครับ สลัดผักนะครับแบบรวมเห็นไหมครับ มีหลายหน้านะครับ หรือลูกค้าโทรสั่งได้นะครับ เบอร์นี้นะครับหรือว่ามาซื้อหน้าตลาดเลยครับ บ่าย 3 โมงนะครับจนถึงเกือบ2 ทุ่มนะครับ หมดเร็วก็ทุ่มนะครับแต่ถ้าอยากมาทันต้องประมาณ6 โมง กับ5 โมงมาเลยครับทำให้ ใหม่ๆเลยตรงข้ามก็เป็น สวัสดีครับพี่เก๋ ป้าน้ำเป็นตังครับเหมือนเดิมเปิดทุกวัน ชากาแฟสดนะครับน้ำผลไม้ปั่น ชามะนาวเป๊ปซี่โค้กมีหมดครับ เปิดตั้งแต่ 10 โมงเช้าจนถึงทุ่มครึ่งนะครับ ร้านพี่เก๋เป็นร้าน coffee นะครับ เจ้าเก่าเจ้าประจำเหมือนเดิม น้ำปั่นมีหมดครับตรงข้ามก็จะเป็นพวงมาลัยลุงยอด สวัสดีครับ
จ้า
พวงมาลัยลุงยอดครับ
อันนี้มันโกนค่ะ
วันนี้วันโกนนะครับพรุ่งนี้วันพระครับ ลูกค้ามาซื้อได้ ถ้าวันพระก็จะเปิดตั้งแต่เช้าหน่อยนะครับ ดอกไม้เลือก
แต่หมดเลยค่ะ
อะไรนะ
เปิดแต่หมดเลย
<laughs> มาเนี่ยครับ ตรงไปก็จะเป็นนี่ร้านผักสดครบวงจรนะครับร้านผักสดครบวงจร ร้านพี่หมูพี่เก๋ครับมีปีกส่งโทรสั่งได้นะครับไลน์แมนก็มี ลูกค้ามาเลือกได้มีผักหลายอย่างนะครับ มีหลายอย่างครับ5 บาท 10 บาทนะครับลูกค้าสั่งได้เลย ไม่ต้องกลัวครับ สวัสดีครับแม่ค้า
นะคะขายผักค่ะ
ขายผักนะครับ ผักสดๆเลยนี่ผักยังไม่มาลงนะเนี่ย ผักยังมาไม่ถึงนะครับ ตรงข้ามก็จะเป็นบางซันพิจ๊ะนะครับเนื้อสดสวัสดีครับแม่ค้า วันนี้แม่ค้ามาใหม่แม่ค้ามาใหม่หรือเปล่าไม่ได้มาใหม่นะครับ ก็จะมีเป็นเครื่องในนะครับเป็นเนื้อสด มีแบบชาบูก็มีแบบย่างก็มีเอาไปลาบไปต้มนะครับได้ทุกอย่างสั่งแม่ค้าได้ ตั้งแต่บ่าย 3 โมงนะครับ มาได้เลยนะครับเนื้อแดดเดียวก็มีครับ ไปถึงทอดได้เลยไม่ต้องเอาไป ตากแดดให้ยากทอดได้เลยครับเพราะว่าพ่อค้าแม่ค้า ตากมาเรียบร้อย ที่ได้ยินเสียงนี่ก็คือ พี่จินครับอยากตำ
สวัสดีค่ะ หายไปนานเล
หายไปนานเลยนะครับ
ย อืม
<laughs> พ่อค้า
ค่ะเกเร
เกเร ไม่ได้มาถ่ายเลยนะครับแต่มาขายไม่ได้ถ่าย
ใช่ หายไปนานเลย
โอเคเห็นไหม อันนี้ตำป่า
ตำซั่ว
ตำซั่วนะครับ อร่อยครับร้านพี่จินมาได้เลยครับ ถ้าไม่เจอก็เรียกตรงร้านผักเนี่ยตะโกนดังๆเจอแน่นอนครับ <laughs> ร้านนี้ตะโกนต้องตะโกนดังๆเจอเลยครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมก็เอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพาเดิน ดูอีกนะครับในคลิปหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับฝาก
ซื้อสลัด
อุดหนุนพ่อค้าแม่ค้าในตลาดแล้วด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อ แจ้งเตือนพลาดไม่จะไม่พลาดคลิปชมคลิปใหม่ๆของผมนะครับขอบคุณที่เข้ามารับชมคลิปนะครับพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ